ขยับตัวน้อยค่ะ นั่งทำงานนาน หรือว่าไม่มีเวลายืดกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงคนที่เน้น performance อย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว ปั่นจักรยานอย่างเดียว วันๆทำท่าสควอตอย่างเดียวเลย คุณอย่าลืมเสริมสร้างความแข็งแรง hip mobility ด้วยนะคะ สองท่าง่ายๆนะคะ พี่รุ้งแนะนำว่า ข้อต่อสะโพกนี่สำคัญจริงๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ปั้นกล้ามท้อง
Hip mobility exercises.
ท่าที่หนึ่งเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนท่าแพลงเลยนะคะ ถ้าจุดเริ่มต้นง่ายๆให้เห็นภาพก็เป็น high plank แบบนี้นะคะ เกร็งท้องไว้ลำตัวขนานกับพื้นนะคะ ฝ่าเท้านะคะ ด้านซ้ายก้าวมาที่มือซ้ายนะคะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย แล้วก็ปลายเท้าขวานะคะ พร้อมนะคะ เกร็งท้องไว้ตลอดเวลานะคะ กางเข่าซ้ายออกเลยค่ะ 10 ครั้งนะคะต่อข้าง ครั้งสุดท้ายก็ให้ค้างไว้สัก 10 วินาที ซ้ายขวานับเป็น 1 เซตทำให้ครบ 3 เซตนะคะ มีเวลามากก็ทำเยอะได้ก็จะดีมากนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อกับข้อต่อต่างๆสัมพันธ์กันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะฝึกเสริมสร้างความเคลื่อนไหวของข้อต่อสะโพกนะคะ แล้วก็ข้อเท้าได้ไปด้วยนะคะ ค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ แล้วเราก็กลับไปที่เดิม สลับข้างนะคะ ปลายเท้าซ้ายนะคะ หรือฝ่าเท้าขวาค่ะ มาที่มือขวานะคะ น้ำหนักอยู่ที่เท้าขวานะคะ แล้วก็ปลายเท้าซ้ายนะคะ พร้อมแล้วนะคะ กางเข่าออก นะคะ เห็นไหมคะมุมนี้ ขยับให้เห็น 10 ครั้งเช่นกันนะคะ นี่คือท่าที่1นะคะ ครั้งสุดท้ายก็ค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ เราไปท่าที่2กันนะคะ 90 องศาเลยค่ะ ข้างหน้า 90 องศาแบบนี้ทำมุมนะคะ ข้างหลังเช่นกัน 90 องศานะคะ แล้วก็ปลายเท้านะคะ ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ 10 วินาที10 ครั้งนะคะ แล้วครั้งสุดท้ายค้างไว้ 10 วินาทีเลยค่ะ นะคะ สลับกันซ้ายขวานะคะ อีกท่าหนึ่งนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า 10 ครั้งเช่นกันนะคะ ครั้งสุดท้ายค้างไว้ 10 วินาที ซ้ายขวานับเป็น 1 เซต ทำให้ครบ 3 เซตนะคะ มีวินัยค่ะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้นะคะ สนใจปั้นหุ่นนะคะ ทักไลน์พี่รุ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ข้างใต้นี้